الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط الله المستقيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد พี่น้องที่รักที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้บ่าให้เราจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีการตื่นตัว มีความต้องการที่จะกระทำความดี ซึ่ง ในอิสลามนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้กำหนดความประเสริฐให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย อัลลอฮ์กำหนดความประเสริฐในตัวบุคคล แน่นอนบุคคลที่ประเสริฐที่สุดในบรรดามนุษย์ก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์กำหนดความประเสริฐของ สถานที่ หมายถึงว่ามีการทำอิบาดัตในที่นั้นจะได้รับความดีงามความประเสริฐ หรือผลบุญที่ทวีคูณ เช่นการละหมาดที่มัสยิดฮารอม อาจจะมีผลบุญมากกว่าการละหมาด ที่มัสยิดแบบตัวไปถึงเส้นทาง อันนี้ก็จะเป็นความประเสริฐก็ได้ ของสถานที่ เลยทำให้คน ที่ไม่ได้อยู่ณสถานที่แห่งนั้น ก็ไม่ได้รับความประเสริฐตรงนั้น แต่ขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ทำให้มีความประเสริฐในช่วง วันและเวลา เช่นในเดือนรอมฎอน เวลาช่วงเดือนรอมฎอนต่างเดือนนั้นอัลลอฮ์กำหนดให้มีความพิเศษ มีความประเสริฐ มีความดีงาม และใน ค่ำคืนหนึ่งในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์ก็จะให้มีอะไร มีค่ำคืนไลลาตุลกอดร ที่ใครได้ทำความดีตรงกับค่ำคืนเหล่านั้น จะได้รับผลบุญได้รับความดีงามทวีคูณ นี่คือความประเสริฐของอะไรกับกล้อง เวลา ในขณะเดียวกันก็มี ช่วงหนึ่งอีกที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษก็คือความประเสริฐของวันเวลาในช่วง สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ นะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังอยู่ และกำลังจะสิ้นสุดลง นะอีกไม่กี่วัน นะซึ่งความประเสริฐเหล่านี้ก็ได้เป็นรางวัลหรือเป็นความพิเศษ ที่อัลลอฮ์ได้ให้เหมือนกัน นะไม่ว่ามุสลิม อยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ถ้า ทำคุณงามความดี ในช่วงเวลาเหล่านี้เราจะได้รับความดีนะ ซึ่ง ความประเสริฐ ที่ชี้ได้ชี้เห็นชัดว่า ในสิบวันแรกของซุลฮิจญะฮ์นั้นมีความประเสริฐ ประการแรกก็คือ อัลลอฮ์นั้นได้ได้ได้สาบาน นะในซูเราะห์อัลฟัจร์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลฟัจร์วะลายาลิลอัชร นะ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ว่าวัลฟัจรขอสาบานเวลาแห่งรุ่งอรุณ วะลายาลินอัชและค่ำคืนทั้งสิบ ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ได้นำมาสาบาน เป็นการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งนั้น อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้บอกว่า ขอสาบานในช่วงเวลารุ่งอรุณและค่ำคืนทั้งสิบ สิ่งก็บอกค่ำคืนทั้งสิบนี้บรรดานักอธิบายอัลกุรอานหรือนักตัฟซีรอัลกุรอานนั้น ไม่ว่าคอลับหรือสลับนะไม่ว่าคนสมัยก่อนหรือคนสมัยหลังนั้น ต่างอธิบายว่าเป็นสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ นะที่ อัลลอฮ์ได้ให้มีความประเสริฐความดีงามในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการทำอิบาดัต อิบาดัตที่ว่าก็คืออิบาดัตที่เราทำอยู่นั่นแหละ นะแต่มันมีความพิเศษนะเมื่อเวลาเดือนรอมฎอน เราก็มีการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน เรามีการถือศีลอด เรามีการซิกรุลลอฮ์ นะให้มันมีความพิเศษ ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราได้นำมาสาบานนั้นเป็นตัวชี้ถึงความพิเศษ ประการต่อมา ในสิบวันแรกของซิลฮิจญะห์นั้นก็เข้าอยู่ในอายะห์หนึ่งที่เราได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิมมะลูมาต อะลามาเราะซะกะกุมอะลามาเราะซะกะฮุมมินบะฮีมะติลอัลอาม สิ่งในอายะห์นี้บอกว่า วะยัซกุรุสมัลลอฮ์นะและ พวกเขานั้นอะไร ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์กันทำการกล่าวประนาม ของอัลลอฮ์ในวันเวลาได้อายามมะลูมะมะลูมาต ในวันเวลาที่อะไรมะลูมาตที่เป็นที่ทราบกันดีก็คือ ในวันอะไร วัน อีดหรืออายามตัชรีก นะและในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ที่ให้เรามีการกล่าว สดุดีประนามของอัลลอฮ์มา เช่นกล่าวอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร อัลฮัมดุลิลลาห์ อันนี้ก็เรียกเป็นการที่ให้เรานำประนามหรือให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ง่ายๆที่เราสามารถที่จะได้ สามารถที่จะกล่าวออกมาด้วยกับ ลิ้นของเราได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราทำในช่วง สิบวันแรก ของอะไร ของเดือนซิลฮิจญะฮ์ และก็มีหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่รายงานโดยท่านจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาลฟัดลุอัยยามิดดุนยา อัยยามุลอัชรยะนีอัชรซิลฮิจญะฮ์ กีลาวะลามิสละฮุนนะฟีซะบีลิลลาห์กาล วะลามิสละฮุนนะฟีซะบีลิลลาห์อิลลารจุลุนฆอฟรวะจฮุบิตตุรอบ ซึ่งหะดีษนี้รายงานโดยท่านญาบิรนะท่านนบีบอกความประเสริฐของวันเวลาต่างๆในโลกดุนยา ไม่มีวันไหนมีความประเสริฐเท่ากับสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ หมายถึงว่าเวลาเราทำอามานการงานในสิบวันนี้นั้น อัลลอฮ์จะให้ความดีงาม นะ จนกระทั่งมีคนถามว่าการญิฮาดหรือการออกไปสู้รบ ในหนทางของอัลลอฮ์นี้ยังเทียบไม่ได้ กับการงาน ที่เรากระทำในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์หรือ นะ แต่นบีบอกถึงแม้จะเป็นการญิฮาดการออกไปสู้รบเพื่อปกป้องศาสนานั้นก็ยังเทียบกัน ทำอามานการงานในสิบวันแรกของซิลฮิจญะฮ์ไม่ได้ นะ เว้นแต่ชายคนหนึ่งที่ออกไปทำสงคราม และก็ถูกสังหารเสียชีวิตในสนามรบ นะถึงจะเทียบเท่าความดีของอามาน ในไรในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ได้ และในสิบวันแรกเดือนซิลฮิจญะฮ์นั้นก็มีอะไร มี ยามุลอาราฟะห์ นะวันอาราฟะห์ นะวันที่อัลลอฮ์จะ อภัยโทษให้กับ บุคคลต่างๆที่ขออภัยโทษต่อพระองค์ นะ และก็เป็นวันที่อยู่ในช่วงบรรดาฮุจญาตนั้นได้ประกอบพิธีฮัจญ์ นะซึ่งเป็นวันที่ดีและก็ในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์นั้นว่าฟีฮายามุนนะฮร มีวันที่เราเชียดก็คือวันอีดอัฎฮา นะ เข้าอยู่ในสิบวันแรกของเดือนซิลฮิจญะฮ์ซึ่งก็เรียกเป็นอะไร เป็นส่วนรวมของอิบาดัตต่างๆนะในสิบวันแรกของซิลฮิจญะฮ์นี่อัลลอฮ์ได้เอาอิบาดัต หลายอย่างให้มารวมอยู่ในช่วงนี้ นะ คนกลุ่มหนึ่งก็ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ที่มักกะฮ์ และเราต้องการที่จะให้เรามีส่วนรวมทำอิบาดัต ในลักษณะใกล้เคียงกับคนที่ประกอบพิธีฮัจญ์ เช่นคนประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเมื่อเขาขวางเสาหิน นะเสร็จในวันที่สิบแล้วเขาจะต้องเสียสัตว์ก็เรียกเสียดำ นะเสียดำสำหรับคนที่ทำฮัจญ์ตะมัตตุ ซึ่งสัตว์ที่มาเสียลำเสียดำนั้นเป็นสัตว์ที่ เหมือนคุณสมบัติเหมือนกับสัตว์ที่เราเอามาทำกุรบัน นะเหมือนกันเลย ประเภทของสัตว์ นะแปะแคะ อูฐและกระหัว ตั้งแต่อายุของสัตว์ก็เหมือนกัน อัลลอฮ์ก็เลยมีบทบัญญัติเรื่องกุรบัน ให้เราได้มีส่วนรวมไกลๆกับบุคคลที่ก็ประกอบพิธีฮัจญ์ คนประกอบพิธีฮัจญ์นี่เขาเสียดดำแต่เรานี่เสียดกุรบัน นะ เสียดกุรบันนี่คือเป็นการเสียดคำว่ากุรบันนั้นแปลว่าถวาย การถวายการนำสิ่งสำคัญถวายกับบุคคลสำคัญนั้น เพื่อให้เราได้ใกล้ชิดกับคนคนนั้น เพื่อให้เราได้รับความรัก จากคนคนนั้น ซึ่งที่มาของการเชือดกุรบันหรือการเชือดอุฎฮิยะห์นั้น เป็นการรำลึกถึงคนที่เสียสละสิ่งที่ดีที่สุด โดยไม่มีความลังเลใจ ในประวัติศาสตร์นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบต่อนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม และได้ทดสอบต่อนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนบีอิบราฮิมถูกทดสอบ เรื่องแล้วเรื่องราว พอได้โลกมา อัลลอฮฺทดสอบไม่ให้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับโลกกับเมีย นะอัลลอฮฺได้ให้มีคำสั่งว่านบีอิบราฮิมนั้น นำนบีอิสมาอีลและก็นำมารดาของท่านนั้นไปทิ้งไว้ที่ไหน เตวาดีนะเตหุบเขาที่รายซึ่งผู้คนอาศัย รายซึ่งแหล่งน้ำซึ่งเป็นมักกะในยุคปัจจุบัน และเมื่อลูกโตขึ้นมาอัลลอฮ์มีคำสั่งเราให้ไปเชือดลูก อัลลอฮ์ต้องการกุรบันจากนบีอิบราฮิม เพื่อให้นบีอิบราฮิมแสดงการจงรักภักดี ต้องการลูกให้เป็นกุรบัน นะไม่ต้องการสิ่งอื่นใด ทดสอบอีมานทดสอบหัวใจของท่านนบีอิบราฮิม ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดนั้นกล้าที่จะเอามาถวายเป็นกุรบันให้กับอัลลอฮ์หรือไม่นบีอิบราฮิมทำโดยไม่ลังเลใจ และก็ไปบอกโลว่าแต่จริงฉันนั้นเห็นว่าฉันนั้นเฉียดเจ้านบีอิสมาอิลก็บอกว่าให้ปะนั้นทำตามที่ ทุมัรนะตามที่ตานั้นทุกชายมา นี่คือ ความเสียสละต่างตัวของนบีอิสมาอิลพร้อมที่จะเป็นกุรบันให้กับอัลลอฮ์นบีอิบราฮิมก็พร้อมที่จะเสีย โลกสุดที่รักโดยไม่ลังเลใจ จากกุรบันตรงนี้มันมีข้อคิดให้กับอะไรกับเราที่ทำกุรบัน การทำกุรบันนั้นหนึ่งคนทำจะต้องไม่มีความรู้สึกเสียดาย จะต้องมีเจตนาที่แน่ๆว่ากุรบันนี้เราจะ ทำ เพื่ออัลลอฮ์เพื่อที่จะให้ได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ และ จะต้องหาสิ่งที่ดีที่สุด นะถ้างัวก็เราหางัวที่ดีที่สุดที่สวยที่สุด แล้วเราไม่มีการเสียดายกับเงินที่เราใช้ในเรื่องของการกุรบัน นี่คือ เป็นการกล่าวถึงของคำว่ากุรบันเป็นการกล่าวถึงของการเชือด ที่ย้อนประวัติศาสตร์หรือทอดบทเรียนจากนบีอิบราฮิมกับนบีอิสมาอิล ถ้าเราเชือดกุรบันไม่ได้มีความตั้งใจเหมือนนบีอิบราฮิม นะหมายถึงว่ายังรู้สึกเสียดาย นะยังมีความรู้สึกว่ากุรบันที่ทำ อีได้กินหัววัวกินทรายวัวกินเนื้อวัวอันนี้ไม่ใช่กุรบันของแก เป็นการเสียธรรมดาที่ได้กินเนื้อ เพราะเราข้าไม่ถึงของคำว่ากุรบัน ซึ่งกุรบันนั้นมีความหมายประการหนึ่งแปลว่าอันอัฏฮา อุดฮยะก็คือการเสียดในเวลาสายหลังจากละหมาด หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ อุดฮยะคือเป็นการเสียสละ เป็นการให้แบบไม่เสียดาย นะฉะนั้นกุรบันนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราถวายเพื่ออัลลอฮ์ มอบให้กับอัลลอฮ์เลยหวังว่ากุรบันอันนี้แหละ เราจะได้รับ เป็นการฝึกถึงการให้ เป็นการฝึกถึงการมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่น นะ ฉะนั้นเวลาเราไปพบคนใหญ่คนโตใน ในอะไรในบ้านเมืองของเรา อีเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าหรือเป็นใครก็แล้วแต่ แน่นอนเราไม่ไปมือสิบนิ้ว เราต้องห้ากระเจ้าเลยก็ห้าข้องที่มันเหมาะสมกับตำแหน่งก็ได้ ของบุคคลเหล่านั้นที่เขามีตำแหน่ง ฉะนั้นเวลาเราจะให้ได้กับอัลลอฮ์นั้นเราต้องคิดเช่นเดียวกันว่ากุรบัน สัตว์ที่เรานำมาเชือดนั้นเราจะต้องแสวงหา ที่ดีที่สุด เพื่อมาอะไรเป็นกุรบัน เป็นการนำมาถวายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้อัลลอฮ์ได้พอใจกับเรา และเป็นการให้อัลลอฮ์เห็นเจตนาของเราในความตั้งใจ และการเสียสละที่จะทำกุรบัน นะนี่คืออิบาดัตในเรื่องของการเชือดกุรบันที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เราได้ทำในช่วง เข้าอยู่ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ และก็มีอามานการงานต่างๆอีกมากมาย เช่นการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ที่จะได้รับการลบล้างบาปถึงสองปีนะฉะนั้นสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ ก็เหลืออีกไม่กี่วันมันก็จบสิ้นนะและกับพี่น้องหลายๆคนก็คงจะทำอิบาดัต ไม่ว่าการถือศีลอดการอ่านอัลกุรอานการซอดาเกาะห์ และอีกมากมายที่เป็นการงานที่เราสมควรที่จะทำในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีม ลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันตัยบันมุบารักันฟี กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิม วะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน พี่น้องที่รักที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ และให้เราพยายามทำอามานการงานต่างๆที่จะได้ที่จะเพิ่มพูนซึ่งอีมานของเรา แน่นอนสิ่งที่จะเป็นตัวเพิ่มพูนอีมานของเราก็คือไม่มีอะไรดีไปการตะฟักกุฟิดดีน แต่นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าไม่ยุริดิลลาฮุบีค็อยรันยุฟักกิฮุฟิดดีน นะ ใครที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาได้รับความดี ยุฟักกิฮุฟิดดีน อัลลอฮ์จะให้เขาได้เข้าใจศาสนา ฉะนั้นความเข้าใจในเรื่องศาสนานี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ความเข้าใจศาสนาไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเรียนรู้ ฉะนั้นการเรียนรู้นั่นแหละคือตัวที่จะทำให้เรา เข้าใจศาสนา เข้าใจจุดประสงค์ของศาสนาที่ถูกต้อง และลดความขัดแย้งมากมาย นะ ฉะนั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการที่เรา เพิกเฉยในการศึกษาเรียนรู้ เพิกเฉยในเรื่องของการทำความเข้าใจ ในอะไรกับในศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ หนึ่งในนั้นสิ่งที่เราสมควรทำก็คือการเตาบะห์ นะ การสำนึกผิดอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การกล่าวแต่ละวันกล่าวคำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ แต่นบีนี่กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วันหนึ่งมากกว่าหนึ่งอะไร หนึ่งร้อยครั้ง และในบางหะดีษบอกว่าการอิสติฆฟาร์ต่อไปยะตุตอลอนั้น อัลลอฮ์จะจะกำจัดความอะไร ความมัวหมองของจิตใจความเศร้าโศกความกังวล นะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์การอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์นี้เป็นยาขนาดดี ที่มาเยียวยาจิตใจของเรา และการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์มากๆนั้นเป็นช่องทางหนึ่งที่อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนริสกี อัลลอฮ์จะให้เราได้มีริสกีได้ให้มีการปัจจัยยังชีพ ด้วยกับการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์นะฉะนั้น หนึ่งในสิ่งที่มุสลิมสมควรทำในความไม่ดีของเรา เราทุกคนนี่รู้อยู่ว่าสิ่งใดบางที่เราทำเป็นสิ่งที่ไม่ดี และบางทีเราหาจุดเริ่มต้นไม่ได้ว่าอีเลิกมันเมื่อใด แน่นอนเวลาเราคิดที่จะเลิกจะทำของไม่ดีนี่เราหาช่วงเวลาที่ประเสริฐนี่นะ เช่นในเดือนรอมฎอน ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆและทิ้งสิ่งที่ไม่ดี และในช่วงสิบวันแรกของซุลฮิจญะฮ์ก็เหมือนกัน เป็นช่วงดีๆที่เราสมควรที่จะเริ่มต้น ทำสิ่งที่ดีและละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสมควรฉวยโอกาส ในช่วงเวลาที่เราให้มีความประเสริฐและความดีงาม นะในการเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีและละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในการแก้ไขปรับปรุง ความผิดพลาดของเราในการเตาบัตในการสำนึกผิดอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราใช้ช่วงนี้แหละในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน วะรดัลลอฮุมะอานิลอัรบะอะติลคุลฟาอิรรอชิดีน วะอานิตตาบิอีนะวะตาบิอิฮิมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน วะอันนามะอะฮุมบิอัฟฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมิดอาดาอัดดีน วะญัลฮาซัลบะลดาอามินะมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีน ยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยียะอิซุกุมละอัลละกุมตัซกะรูน
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، إلى الصلاة إلى الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.